สวัสดีครับ มาพบกับเราช่องพลายแก้วตังตัง family นะครับ วันนี้พลายแก้วได้ออกมาทำงานเป็นวันแรกนะครับผม มีนักท่องเที่ยวจองมานะครับ จองมา ก็เลยได้ออกมาทำงานนะครับ มาดูการทำงานของพลายแก้วกันนะครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้พลายแก้วด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พลายแก้วด้วยนะครับผม นี่พลายแก้วทำงานตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นนะครับ นี่จะเป็นช้างขึ้นนะครับโอ้ทางลงของแขกนะครับ ผมทางลง ครับทางขึ้นอยู่ทางโน้นนะครับ ผมช้างรอคิวรับแขกอยู่นะครับ นี่นะครับช้างยืนรอคิวรับแขกอยู่นะครับผม พลายแก้วก็จะรอนะครับ รอตรงแขกลงมานะครับ ผมแขกนั่งนั่งช้างเสร็จแล้วก็ เวลาลงมาลงมาก็จะเจอพลายแก้วนะครับ จะได้ถ่ายรูปกับพลายแก้วนะครับ ผม พลายแก้ว ยืนรอนักท่องเที่ยวนะครับ รอรอนักท่องเที่ยว หลังจากนั่งช้างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาถ่ายรูปกับพลายแก้วนะครับ นี่นะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วนะครับ นู่นนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ผม ตรงนี้เป็น อ่าตรงที่พักนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวมานั่งแล้วก็ ทานผลไม้ทานมะพร้าวนะครับ ผม พลายแก้ว พลายแก้วก็จะรอครับ รออยู่ให้นักท่องเที่ยวนั่งช้างเสร็จก่อนนะครับ ผม พอนักท่องเที่ยวนั่งช้างเสร็จก็ค่อยมา ถ่ายรูปกับพลายแก้วนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังจะขึ้นนะครับ ท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ผมสามารถมาเที่ยวได้อยู่ เส้น สามหกนะครับ จากออกจาก พัทยานะครับ ไประยองนะครับ อยู่เส้นสามหกนะครับ อยู่แยกกระทิงลายนะครับ ผมแวะมาหามาถ่ายรูปมาเที่ยวนั่งช้างได้นะครับ ผมมี นั่งช้างมีตกจระเข้ครับ ดูจระเข้โชว์แล้วครับ แล้วก็ยิงปืนนะครับ ผม แวะมาได้ครับ มาถ่ายรูปกับพลายแก้วได้นะครับ มาลอดท้องพลายแก้วได้นะครับผม ช่วงนี้ยังมีนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับผมยังไม่ได้คะแนน มากเท่าไหร่นะครับผม คะแนนเงินเดือนก็ยังไม่ได้นะครับผมยังรอนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ นี่จะเป็นทางลงนะครับเดี๋ยวพระแขกนักท่องเที่ยวมาตั้งช้างเสร็จแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับลงตรงนี้แล้วก็มาเจอพลายแก้วนะครับ พลายแก้วเป็นไหม เป็นมวย มาแล้วนะครับแขกมาแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับผม แขกกำลังขึ้นช้างนะครับ เดี๋ยวเราก็รอนะครับพลายแก้วก็รอแขก รอแขกนั่งกลับมานะครับนั่งช้างเสร็จกลับมาหานะครับผม จะมาหาพลายแก้ว พลายแก้วจะได้คะแนนหรือเปล่าเนาะวันนี้ครับมาติดตามกันนะครับผม พลายแก้วจะได้ถ่ายรูปกี่ท่านนะครับกี่คนนะครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับหลังจากแขก นั่งช้างเสร็จกลับมานะครับรอดู ว่าพลายแก้วจะได้เรียกแขกได้ไหมเนาะครับผม <laughs> มาดูกันนะครับ น่าจะเป็นจีนนะครับคนจีนหรือเปล่า ตอนนี้ก็มีช้างนะครับ มารอรับแขกน่าจะเกือบยี่สิบเชือกนะครับผมเกือบยี่สิบเชือก ช้างอยู่ในปางตอนนี้มียี่สิบ ยี่สิบแปดเชือกนะครับผม มาแล้วไม่รู้จะขึ้นอีกหรือเปล่าเนาะแขกเนี่ยนะครับผมนั่งรออยู่นะครับผม ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า <laughs> บางทีก็มาก็ไม่ขึ้นก็มีนะครับผมไม่ขึ้นช้างก็มี อันนี้น่าจะไม่ขึ้นนะครับทุกที่นั่งอยู่น่าจะไม่ขึ้น นี่มาชมนะครับบรรยากาศ มันจะเป็นทางลง
กี่ปีแล้วเนี่ย
อายุยี่สิบสองปีครับพี่ไก่
อ๋อยี่สิบสองปี
ครับผม
ชื่อพลายอะไร
ชื่อพลายแก้วครับ
พลายแก้ว
ครับผม
ใช่ตัวที่เคยยืนอยู่ไหมหรือว่าอีกตัวหนึ่งตัวใหม่
ตัวอีกตัวหนึ่งครับผม
ตัวใหม่นะ
ครับตัวใหม่ครับ
เป็นพลายแก้ว ตัวที่แล้วนี่ชื่ออะไรผมผม
ตัวที่แล้วมันมีสองเชือกนะครับมาก่อนครั้งนี้
เอออ๋อผมผมเคยถ่ายกับตัวที่แล้ว
มีสองเชือก ครับมีงาใหญ่กับงาใหญ่กว่านี้นิดนึง
เออใช่ใช่รู้สึกงานเขาใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
มีสองเชือกมี พลายสมนึกกับปิ๊กทูนะครับ
อ๋อมาสมนึกนะอ่าครับ
ครับผม
มาจากไหนสุรินทร์
ครับ
อ่า
ผมแต่ตัวเชือกนี้อยู่บุรีรัมย์ครับ
อ่าอ๋อนี่อยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ เอ๊ะ เอ๊ะแล้วช้างตัวเมียนี่เขามีงามีไหม
มีเขาเรียกขนายครับพี่ไก่
อ๋อขนายนะ
ครับผม
เออ เรียกขนายถ้าเป็นตัวเมียมีงาขนาย
ครับงาจะไม่ยาวมันจะ
อ๋อจะไม่ยาว
ครับอยู่แค่นั้นแหละ
เออจะ สั้นๆ
ใช่ครับผมใช่
สั้นๆเออ แต่ถ้าถ้าช้างที่ไม่มีงานี่เขาเรียกอะไรสีดอ
ซีดอครับตัวผู้เรียกซีดอ
อ่าสีดอ อ่า ถ้าตัวเมียไม่มีงาก็
เรียกพังเหมือนเดิมช้างพังเหมือนเดิม
พัง
ครับ
เรียกเรียกพังอ่าเรียกพังเหมือนเดิมอืมครับครับ
ครับ แขกเริ่มมาแล้วใช่ไหมพี่ไก่
อ่าฮะแต่ว่าจีนแดงยังไม่ออก
ยังไม่ออกเมื่อเมื่อไหร่เขาจะปล่อยมา
จีนแดงเขายังไม่ออก ก็ มันไอ้สีจิ้นผิงมัน มันจะให้โควิด
นี่นะครับมาแล้วนะครับผมแขกมาแล้วนะครับผมมาลง มาลงแล้วนี่นี่พลายแก้วก็รอรับนะครับรอรับนี่พลายแก้วอยู่ทางนี้นะครับผม เอ พลายแก้วทางนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวมาลงมาลงตรงนี้นะครับมาลงแล้วก็มาดูรูป รูปถ่ายนะครับผม นี่ตรงพลายแก้วทำงานนะครับ
ถ่ายรูปได้นะครับ ฮัลโหลถ่ายรูปได้ครับพี่ ห้าสิบบาทครับ ถ่ายรูปได้ ห้าสิบบาท ได้ถ่ายได้ถ่ายได้ครับ อะไร来来，叫线过来，啊线啊，五十泰铢可以拍，一个人五十泰铢，多拍几张可以拍的，用手机拍就
一百二要吗？对，给他，还可以多写一张啊。
มาขึ้นมา 来来来来，先来过来，啊，先选你拍过来，可以拍可以拍，一个人五十开就，一个人五十开就来来。来来来。
手机打开了没？哦，耶耶耶耶！耶耶耶！等一下啊，等一下啊！耶耶耶！哎。
买票买票，OK。
在哪里？
啊，
在哪里？
这里这里，这样我就。
好，
抱抱
抱抱。好，好。
看镜头，看镜头。
我家啦，你我我我
来来来。
哎，翕相尔啦。你哦，伊按呢做。
买票了吗？先买票。
OK。
买票，买票。
มาอยู่ลันไฟมา来来来，可以吗？一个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 。
好了，开来，我来你来。
来，
哎。
สูสูปะอ่ะ
中华，
中华万里，
哎呀，
公路啦，
公路，
哎，遐一个果菜市啦，
哎，
果菜市边仔啦。
有啦有啦，
路哈。
哎，要拍吗？
不用不用，不用，我们有拍。
咱家己来，开一百块见一百，开百。
你个病
哎。
OK OK。
OK
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
谢谢你，大象，谢谢谢谢
谢谢，大象来客气。
谢谢，大会谢谢的。
哎，
啊，你今日来第几工诶？哇，我这第二工尔。
要拍吗？
大象很贵，不用怕。哦，棒哦，
老板啊，
棒哦，
谢谢谢谢你大象，谢谢老板了，谢谢老板，老板给小费。
มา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 来过来过来，叫香来来，มา大象卷你拍过来，你มา来，把你来สิบคนนะสิบคนสิบคนกันสองมาสิบมาเจ้าเสียง来来来，大象卷你拍过来，ฮัลโหล大象卷你拍ตี拍มาตี มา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  คิดมาคิดมา คิดมา เออเอาทั้งสองอย่างเลยทั้งถ่ายรูปทั้งขายตัวน่ะ อะไรเจ้าเสี่ยงไรไรไร เจ้าเสี่ยงเฉียนนี่ใครก็ไร เอามา เอาเร็วเร็วหัวปังหัวปังนี่ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวหัวปังนี่ใครมาก็ไร โอเค เอาข้าง โอเค เอา ไปโยนเลยไปมาอู้ซื้ออู้ซื้อ อู้ซื้อไทยจู โอ้อันนี้ก็สแกนให้กันมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเตะเสียตาใคร ไปไป เอา เต้าคิดบอก นี่ฮะ นี่ยายนี่ซื้อ มาอย่าไปมาอูซื้อ นี่ก็เหลืออูซื้อไทยจู เนี่ยใครกี่จ้า ตาเสียงหกก้อยกัน ตาเสียงหกก้อยผู้ยงผ้า เสียเสีย เสีย เสียเสียอยู่เสียก้อยมา
เป็นไงสบายดีไหมครับ
ครับขี่ช้างเสร็จก็เอามาป้อนผลไม้นะครับป้อนผลไม้ช้างนะครับ
欸，啊，咱家己嘛有教一个尔。
ทีนี้นะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วแขกวันนี้มีแค่นี้ครับผม <laughs> นานๆครับจะมีจองมาทีหนึ่งนะครับผมนานๆจะมีแขกจองมา ให้เราได้ทำงานนะครับผม ก็ยังไม่มีแขกมาเยอะนะครับยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ นานๆจะได้มีจองมาสักครั้งนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องพลายแก้วตังตัง family ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอทำการจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ